จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าหลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินเรียกเราเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบท่านได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ฉันไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วสารทิศและปกป้องเมืองท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้สัญญาฉบับสุดท้ายก็ถูกกำหนดแล้วเช่นกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่จากเราด้วยนะ